สวัสดีครับปอนอนิวส์นะครับวันนี้จะพาทุกคนไปเกาะติดกระแสเรื่องราวของคุณมิ้น I Roam Alone ครับตอนนี้กำลังเป็นกระแสดราม่าหนักมากๆนะครับในโลกออนไลน์นะฮะทั้งใน Twitter ก็ติดเทรนด์เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ แฮชแท็ก I Roam Alone นะฮะคุณผู้ชมครับเรื่องเนี่ยเริ่มจากวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาครับคุณมิ้นเนี่ยได้โพสต์ผ่านแฟนเพจ I Roam Alone ซึ่งเป็นเพจของเธอเองนะครับว่ากำลังจะไปยังประเทศอัฟกานิสถาน เพราะว่าเธอเนี่ยอยากไปดูประเทศที่ไม่มีความสุขมากที่สุดในโลกนะฮะถึงแม้ว่าหลังจากโพสต์ไปเนี่ยแฟนคลับจะเข้ามาท้วงว่าจะไปจริงๆหรอเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสงครามยังระอุอยู่เลย แต่ว่าเธอก็ยืนยันที่จะไปแล้วก็ไปที่ประเทศอัฟกานิสถานครับซึ่งหลังจากไปไม่นานเนี่ยเธอก็ได้โพสต์อัปเดตในเชิงว่าตอนนี้เนี่ยตาลิบันเนี่ยบุกเข้ามาไม่ไกลที่พักแล้ว ซึ่งน้องไกด์ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็กลัวนะครับแล้วก็กังวลมากเพราะว่าตาลิบันเนี่ยใกล้เข้ามาทุกทีนะฮะถ้ามาเมื่อไหร่เนี่ยเธอบอกว่าฉันฆ่าตัวตายดีกว่านะครับ ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้โพสต์ออกไปนะฮะแฟนๆก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นบางคนก็ให้กำลังใจ แต่ว่าก็มีหลายๆความคิดเห็นนะครับที่ทักท้วงแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการเดินทางในครั้งนี้ของคุณมิ้นท์นะครับเพราะว่ามันอันตรายนะฮะรวมไปถึงต้องลำบากคนอื่นที่ต้องเข้ามาช่วยเหลือนะครับบางคนก็บอกว่าเวลาสื่อใหญ่ไปยังต้องไปยังต้องมีหน่วยงานมาสนับสนุน หรือว่าควรไปกับองค์กรระหว่างประเทศอย่างองค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เนี่ยนะครับแต่ว่าคุณมิ้นท์เองเนี่ยไปทำคอนเทนต์ส่วนตัวนะครับซึ่งหลายคนก็มองว่าไม่เหมาะสมนะครับอย่างไรก็ตามครับคุณมิ้นท์เนี่ยก็มาโพสต์อัปเดตนะครับว่า ไม่ต้องเป็นห่วงเธอนะฮะเพราะว่าเธอเนี่ยเดินทางไปมาหลายประเทศแล้ว ก่อนไปก็ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะครับไม่ต้องกลัวนะขออภัยที่ทำให้เป็นห่วงนะครับจริงๆไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เรื่องราวเนี่ยยังไม่จบนะครับเพราะว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยติดต่อกับทูตบ้างหรือยังเพราะว่าในอัฟกานิสถานเนี่ยไม่มีสถานทูตไทยนะซึ่งคุณมิ้นท์ I Roam Alone ครับก็ได้ตอบกับคอมเมนต์ไปนะฮะในเชิงว่าติดต่อสถานทูตอัฟกานิสถานในประเทศอื่นสิทำไมต้องไปติดต่อที่สถานทูตไทยนะครับจนทำให้ทัวร์เนี่ยไปลงคนที่มาเม้นต์นะครับหาว่าไม่รู้เรื่องบ้าง คุณมิ้นเนี่ยเขาเดินทางบ่อยเขาเก่งต้องหาข้อมูลอยู่แล้วนะครับแต่ภายหลังเนี่ยกลับมีคนมาเฉลยนะครับว่าที่แท้จริงแท้จริงแล้วเนี่ยผู้ที่มาเม้นต์เนี่ยเป็นคนที่ทำงานด้านการทูตในแอฟริกานะครับแล้วก็มาสอนว่ามันต้องติดต่อที่ไหนนะฮะติดต่อที่อิสลามบัดไหมมันใกล้ที่สุดแล้วนะครับอย่างไรก็ตามครับเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยก็เป็นดราม่าอย่างดุเดือดนะครับซึ่งทางคุณมิ้นท์เนี่ยก็ได้ลบโพสต์ทุกอย่างไปหมดแล้วเกี่ยวกับการเดินทางไปอัฟกานิสถานครับ